ว่าที่สสอนาคตใหม่ลงสัตยาบัน 5 ข้อ ลั่นขอสู้จนกว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน เมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่จังหวัดชลบุรี พรรคอนาคตใหม่จัดสัมมนาว่าที่สสพร้อมมีพิธีลงนามคำประกาศสัตยาบันร่วมกันสำหรับการเตรียมตัวทำงานในสภาผู้แทนราษฎรต่อไปนายธนาธรเผยว่า สส.พรรคอนาคตใหม่ ตอนนี้มีราคาตลาดตามที่เป็นข่าวแล้ว 10 ล้านขึ้นไป แต่คำถามคือ เรามารวมกันที่นี่ เพราะอยากมีอนาคตที่ดีขึ้นของเราเพียงคนเดียวหรือเปล่า หรือเข้ามาเพราะว่าอยากให้ชีวิตความเป็นอยู่คนส่วนใหญ่ทั้งประเทศดีขึ้น อนาคตที่ลูกหลานของทุกคนได้เรียนฟรีในโรงเรียนที่มีคุณภาพอนาคตที่ทุกคนมีรัฐสวัสดิการที่ดี ที่อนุญาตให้คนได้ลองผิดลองถูกในการใช้ชีวิต อนาคตที่บริการภาครัฐมีมาตรฐานเท่าเทียมกับสากล และถูกออกแบบเพื่อคนส่วนใหญ่ของประเทศ อนาคตที่คนต่างจังหวัดมีทางเลือกมากกว่างานภาคการเกษตร อนาคตที่ประเทศไม่ต้องเจอรัฐประหารอีกขอถามว่าอนาคตแบบนี้มีค่าพอจะไขว่คว้า หรือพอจะเสี่ยงชีวิตเพื่อมันมาหรือไม่ จากนั้นนายธนาธรได้อ่านคำประกาศสัตยาบันของสมาชิกพรรคที่เป็นสส ซึ่งระบุว่าด้วยข้าพเจ้าตามรายชื่อท้ายคำประกาศนี้เป็นสมาชิกพรรคอนาคตใหม่ และได้รับการเลือกตั้งให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2562 ขอให้สัตย์ปฏิญาณในการปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดังนี้ 1. จะสนับสนุนชื่อบุคคลที่สมควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามมติของพรรคอนาคตใหม่ และไม่เสนอชื่อหรือให้ความเห็นชอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเด็ดขาด 2. จะสนับสนุนและผลักดันการลบล้างผลพวงรัฐประหารของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ 3. จะสนับสนุนและผลักดันให้มีการปฏิรูปกองทัพให้สอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตย 4. จะยึดมั่นในอุดมการณ์ของพรรคอนาคตใหม่ทุกประการ และ 5. จะต่อสู้ร่วมกันจนกว่าจะได้รัฐธรรมนูญใหม่ที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ